ครับเอาคลิปที่ 5
15.16.7
16.7
16.7 ไป
ป้าด
โอ้กินปลาตุยตุย ปลาช่อน กินปลาช่อนตุยตุย
อุ้ย
นี่สุดอ่ะ
เกิดดีเลย
24 ไป
โอ้ย
มีจับปลา
เอามาไว้เลาะตั้งเทิงว่า มันบ่เป็นตะไว้นี่เอามาไว้พี่ก่อน เดี๋ยวจังพยาบาลมัน
หายปอดด้วย
ได้อยู่ได้อยู่นะเบิ่งหน่อยที่ไปอยู่ดอก
จะไปยอกกันมันวิ่นก็เก่าปล่อยไว้ก่อน ว่างไว้ละว่างไว้เราฟังกัน
เดี๋ยวมันไปไว
10 10 18
18 ไป
10 10 10 10 10 10 10 10
ปิดไว้รถ ไปสกกันนี่ว่านหาหม่องกันได้นะตกวานรถ2 เทีย 3 เทีย นี่แต่ตัวเดียว
ใช่ใช่
ปลาคอตัวนี้มันแย่ อุตส่าห์หัวมาจำ
จนไม้ โดดดูอะไรจะในไม้หัวไว้
ปลาคอตัวนี้ตัวนี้มันแย่ ใส่กัน โอ้ย สีผมก็เลยสีลอกไป แต่มาไม่ที่จะสาวค่ะ
ไง
เก็บเกือบบนน้ำนี่เลยเลื่อนไปเลย
โอ้โหไงตัวเนี่ย
โอ้โหใหญ่ก็เอามาเด่น
โอ้โหไง
โอ้โหใหญ่ก็เอา
ป้ามันตัวใหญ่แท้
โอ
มาครับ
้
มันเป็น3 โลเลย
บ่ฮอดดอก
ป้ามันตัวใหญ่แท้
21.9
21.9ไป
เต็มตาเลย
ลื่นเด้ ยาเด้อ
เอาเสียงห้อง
เคงร้องเคงร้อง จับไม่ไหว
ปล่อยเลย
น้ำเปลี่ยนสีหมดเลย นี่น้ำเปลี่ยนสีนะคะไม่ใช่น้ำเปลี่ยน
โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไว้
ปลามันตาย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
โอ้โอ้ เอาไว้ข้างๆ
อืมเขาไง เอ้า
ตายก็พอ เอาพ่อมัน
ตายแล้วเอาพอ
เอาแค่นี้ก่อน ปั๊บ